สวัสดีครับ อ๊อฟซิล่า Channel มาอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สามเกี่ยวกับพิณนะครับ อี พี ที่สองจบไปแล้ว แต่เป็นคลิปสั้นๆในรถนะครับ อี พี ที่สามมาแบบเป็นทางการพร้อมกระดานพร้อมโน้ตนะครับ อี พี ที่สองลายโปงลาง อี พี ที่สามเป็นลายภูไทยแบบช้านะครับอ่ะยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าอ่ะอ่านโน้ตพร้อมๆกันนะครับ มีโดเรมีเลโดเว้นนะครับลา มีโดเลมีเลโดลาเลโดซอนลาเลนี่ต่อกันนะครับลาเลโดซอนเลมีซอนโด ต่อกันครับ ลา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 นี่คือลาเสียงต่ำกับลาเสียงสูงนะครับลาลามีซอนเลมีซอนโด ลามีเลโดเลโดเล มีซอนลา มีเลโดเลโดเลมีซอนลา ประมาณนี้นะครับโน้ตนะครับนะ อ่ะเรื่องโน้ต อ่าเขาเรียกว่าถ้าจะหัดเล่นก็ต้องมีโน้ตด้วยแต่ว่าท้ายที่สุดเราก็ต้องมาจำอยู่ดีนะครับอ่ะมีโดนะครับอ่าเราดูครับมีโดเลมีเลโดลาตัวนี้นะครับ อ่า มีสายเปล่านะครับมีโดเลมีเลโด ลาลาคือสายเปล่านะครับ มีโดเลมีเลโดลา ต่อไป ต่อไปนะครับลาเลโดซอนเลมีซอนโดนะครับจะเว้นลาตรงนี้ไว้นะครับลาเลโดซอนเลมีซอนโดนะครับ มีโดเลมีซอนโดลาเลลาเลโดซอนเลมีซอนโดลานะครับ ลาเลโด ซอนเลมีซอนโด ลา ต่อไปลานะครับลาลาเหมือนเดิมนะครับลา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 สายเปล่าแล้วก็ลาลาที่มีสูงขึ้นนะครับลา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 มีซอน เลมีซอนโดลานะครับ ลาลามีซอนเลมีซอนโดลาต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ซอนโดลามีเลโดเลโดเลมีซอนลานะครับลามีลามีตัวนี้นะครับตัวนี้ครับใช้สายเปล่าสายเปิดทั้งหมดนะครับลามีนะครับ ลามีลามีนะครับลามีเลโดเลโดเลมี มีซอนลาใช้สายสามนะครับอันนี้เป็นสายสามนะครับมีซอนลานี่ครับมีซอนลานี่สายสามนะครับสายสามเป็นเสียงต่ำนะครับผมจะใช้สัญลักษณ์เลขสามก็แล้วกันนะครับ สาม สามเสียงต่ำสุดนะครับนะ ลามีเลโดเลโดเลมี มีสายสามซอนลาสายสามหมดเลยนะครับมีซอนลาเนี่ยมีซอนลานี่สายสามหมดเลยนะครับอ่า ผมให้เป็นสายสามหมดเลย ไม่งงนะครับไม่งงนะครับอ่าผมเขียนจุดเนี่ย จุดแล้วก็เป็นสายสามนะครับจุดหมายถึงเสียงต่ำ อ่าเสียงต่ำเป็นสายสามนะครับเขียนสามลงไป เลมีซอนลางงไหมครับ อ่า เอาใหม่ครับ ลามีลามีเลโดเลโดเลมีสายสามครับซอนลาลอยซอนลา เห็นไหมครับ มีซอนลาลากลับมาสายสองนะครับ อ่ะไม่งงใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับอ่าอ่าให้ดูโน้ตด้วยนะครับ อ่าเจอไหมครับมีมีโดเลมีเลโด ลามีโดเลมีเลโดลาเลโดซอนเลมีซอน ซอนโดลาลา มีซอน ตัวนี้นะครับลามีสายเปล่านะครับลามีเลโดเลโดเล มีมีคือสายสามนะครับมีซอนลานี่ครับมีซอนลานะครับ ลามีเลโดเลโดเลมีมีนี่สายสามนะครับมีซอนลานะครับ ลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาท่อนสุดท้ายครับ มีเลโดเลโดเลมีซอนลานะครับมีเลโดเลโดเลมีซอนลานะ มีเลโดเลโดเลมีซอน ลา อ่าผมจะได้ช้าๆนะครับพร้อมกับการท่องโน้ตไปด้วยนะครับนะครับ อ่ามีโดเลมีเลโด ลา มีโดเลมีเลโด ลาเลโดซอนเลมีซอนโด ลาลา มีซอนเลมีซอนโดลา มีเลโดเลโดเลมีซอนลา มีเลโดเลโดเลมีซอนลาอีกรอบหนึ่งครับเร็วขึ้นนะครับมีโดเลมีเลโดลามีโดเลมีเลโดลาเลโดซอนเลมีซอนโดลาลามีซอนเลมีซอนโดลามีเลโดเลโดเลมีซอนลาลามีเลโดเลโดเลมีซอนลา อ่ะยังไงก็ค่อยๆฝึกนะครับไม่ยากเกินความสามารถเรานะครับนะสู้ๆครับฝากกดติดตามฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับขอบคุณครับ